กราบสบายดีสวัสดีครับพี่น้องท่านที่แกรับชมนะครับตอนนี้บ๊อบก็ไปไร่เช่นเข้าเช่นเคยนะครับไปช่วยอ้ายเสียหญ้าไฮ่นะครับที่บ้านสมพรนี่เองครับกิจวัตรประจำวันก็คือไปให้กิจวัตรทั่วไปก็คือหากินนั่นเองพี่น้องให้พี่น้องทุกท่านตามติดชีวิตคนบนดอยนะครับเรียนรู้แล้วก็ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้แบบดูได้ชมวิถีชีวิตที่มันแตกต่างจากฝั่งไทยนะครับเพราะว่าฝั่งลาวก็ยังแบบดั้งเดิมแบบสมัยก่อนนะครับยังมีอยู่นะครับก็คือการทำไร่ปลูกข้าวนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมด้วยกันครับไปกันเลยนี่แหละชีวิตจริงบ่แม่นสิ่งที่จกตาเพราะวาสนาเฮาคงเกิดมาได้แค่นี้เองครับยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งห่างไกลยิ่งไขว่คว้าก็ยิ่งห่างเหินนะครับเพราะว่าทางเดินเรามันไม่สวยงามเหมือนกับคนอื่นเขานะครับทุกคนมาได้ครับผู้ใดว่างมาซอยเสียหญ้านำแดเดี๋ยวมื้อแลงสิให้กินเราให้ไก่ต้มอยู่ดอก <laughs> มีแต่อ้ายกับเอื้อยไผสองคนครับเพราะว่าลูกๆก็ไปทางไผทางมันไปหาเงินนั่นล่ะพี่น้องย้อนความจนทุกคนจึงต้องดิ้นรนออกจากบ้านจากเมืองไปนั่นล่ะทุกคนเลยมันความจำเป็นเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอดนั่นเองครับอาชีพชาวไร่มันก็บ่ได้ง่ายบ่ได้สบายอยู่เด้อครับทุกคนครับเพราะว่าต้องตื่นดึกลุกเช้าทุกๆมื้อเนาะตั้งแต่ตีสี่ตีห้าลุกนึ่งข้าวนะครับให้มันท่วงทันกับเวลาแล้วก็ประมาณเจ็ดโมงปลายประมาณนี้ก็ต้องแบบไปไร่นะครับเพราะว่าบ่มีรถทุกคนก็ต้องแบบย่างไปทุกมื้อทุกมื้อนะถ้าไผมีรถก็โอเคอยู่ดอกแบบขี่รถไปคนบ่มีรถเด้ถ้าไปสายไปสวยนี่บ่ทันผู้อื่นก็หญ้าก็สิตึบข้าวก็สิบ่งามต่อไปเวลาเก็บเกี่ยวมันก็สิได้น้อยหั้นนะบ่ได้ตามคาดหมายตามผลผลิตที่เราวางไว้หั้นนะทุกคนอันนี้แหละจุดมุ่งมั่นของชาวไร่หั้นนะต้องแบบเฮ็ดให้มันท่วงทันกับเวลาทั้งๆที่แบบเฮ็ดเอาแถวว่าทุกๆมื้อแต่ว่ายามเก็บเกี่ยวผลปลูกบางเทื่อก็บ่ได้หลายหั้นนะได้น้อยก็ยังบ่กุ้มกินอันนี้แหละแบบมันยุ่งยากลำบากสิไปหาอาชีพอิหยังมาเฮ็ดมันก็บ่มีหั้นนะมันเป็นสิ่งจำเป็นอีหลีครับมีแต่ลูกหลานหั้นไปหาเงินพ่อแม่ก็ได้อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนท่าหั้นล่ะทุกคนเอ้ยก็แล้วแต่ฟ้าฝนเนาะเอื้ออำนวยความสะดวกปีใดฟ้าฝนดีผลปลูกมันก็ได้ดีแล้วก็งอกงามปีใดที่แห้งแล้งนั่นแหละ <laughs> ก็สิบ่ได้ตามคาดหมายแล้วก็บ่มีข้าวกินนั่นล่ะทุกคนเอ้ยมันก็ยุ่งยากหั้นนะน้องเอ๋ยบ๊อบสิเว้าหยังมันก็เบิดคำสิเว้าแล้วก็เลยอัดเอาเสียงลำธารใส่เนาะพี่น้องเพื่อให้ทุกคนได้แบบเพลินกับมันน่ะสิใส่เสียงเพลงสิใส่เสียงดนตรีมันมีลิขสิทธิ์มันก็เสียอันนั้นมันก็อันตรายคือกันครับก็จำเป็นได้เอาเสียงลำธารใส่ให้พี่น้องทุกคนได้รับฟังไปด้วยกันครับ นี่ก็คือเอื้อยไผ่ของบ๊อบเองครับพี่น้องก็คือมีแต่อ้ายกับเอื้อยนี่แหละไปเสียหญ้าทุกมื้อทุกมื้อนะ เพราะว่า หญ้ามันโคตรหลายเลยพี่น้องโคตรตึบเลย ถ้าเสียบ่ทันรับรองตึบแน่ๆครับเพราะว่าฝนมันตกบ่เว้นวันเนาะหญ้ามันใหญ่ไวแล้วก็ขยายไวหั้นนะ ถ้าเราบ่ท่วงทัน เดี๋ยวมันก็ตึบ เลยบ่เห็นข้าวเลยนะเพราะว่าข้าวมันยังน้อยมันยังบ่สูงบ่ยาวเทื่อ คนนี้ก็คืออ้ายของบ๊อบเนาะ อ้ายจันสมรเป็นพ่อของน้องเลนั่นเองครับ มีแต่สองผัวเมียเขาแหละไปทุกมื้อทุกมื้อนะ <laughs> เบิ่งแม่ย่าพี่น้องเอ้ยเพียงแอวพี่นะ โคตรลายเลย <laughs> เบิ่งคือแต่ปลาเลาเนาะ ความจริงมันยังแม่นไร่อยู่เด้ มีแต่สองเฒ่าเขา <laughs> บ่มีไผซอยก็ยากลำบากหั้นแหละ สมัยนี้มันบ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะ ลูกใหญ่มาผู้ใดก็ไปทางไผทางมันแล้ว พ่อแม่ก็อยู่แต่บ้านอยู่แต่เรือนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนท่าหั้นแหล้ว อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เสียหญ้าแล้วนะครับ ทุกคนก็คือจะประมาณนี้นะครับ มันก็จะสะอาดสะอ้านแล้วก็เห็นแต่ข้าวเท่านั้นนะครับ แต่ทางนานี่เสียยังบ่แล้วก็ยังตึบอยู่ครับ มันแบบบ่ไหวปานใดเนาะ เพราะว่าหญ้าโคตรหลายโพด ตอนนี้ก็ฮอดสิบสองโมงเที่ยงแล้ว รู้สึกหิวข้าวแล้ว <laughs> เพอตอนเช้าปั่นแค่ สองสาม คำหนึ่ง ตอนนี้กำลังมาดังไฟเนาะพี่น้อง มันยาก มันมีลมแฮงอะ ดังจั่งใดก็บ่ติดเนาะทุกคน <laughs> ไฟมันมอดตลอด ก็ต้องหาที่บังหาที่หลบตลอดอะ
ลมก็แรง ดังไฟก็บ่ลุกนี่แหละ คนบ่ดังก็ได้ คนบ่ดัง ดังไฟบ่ลุก
ใส่ไฟแช็กจนฮ้อนเลยทุกคน <laughs> ก็ต้องเป่าตลอดถ้าบ่เป่าเนี่ยมันฮ้อน เวลาเราคิดกับไฟมันจะบ่ลุกนะครับ กว่าจะติดมันก็บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้องต้องใช้เวลาใช้ความพยายามใช้ความอดทนพอสมควรอ่ะ เอาไฟเริ่มลุกแล้วบัดนี้ ดีใจ
กำลังติดกำลังติดอยู่
ต้องหาไม้อ้อยไฟนะครับถ้าบ่มีไม้อ้อยไฟไฟก็สิบ่ลุกง่ายเด้มันมีแต่ฟืนมันบ่มีรั้วเนาะ
ติดแล้วติดแล้วดังตุก ดังไฟลุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ก่อนอื่นก็ล้างหม้อซะก่อนนะครับทุกคนล้างหม้อแล้วก็เทน้ำใส่นะครับก็คือจะแกงผักนั่นเองพี่น้องอยู่ไร่อยู่สวนก็กินแต่ผักกันแล้วอยู่บ้านก็คือกันนั่นล่ะ ก่อนจะอยู่ไร่มันบ่มีอันเคียงเนาะพี่น้อง ก็ต้องแบบ เอาดนฟืนนั่นน่ะ ก่ายกันสองอันต้องเฮ็ดให้มันดีๆเด้ถ้าเฮ็ดบ่ดีเดี๋ยวเฮาค้างหม้อหม้อคว่ำก็บ่ได้กินคือกันนั่นแหล้ว <laughs> มันก็ต้องมีวิธีของมันเนาะพี่น้องเอ้ย ค้างหม้อเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือใส่พริกกันครับ บิดเลยครับเพราะว่าใส่มือบิดบิดใส่บิดใส่เอาเท่าที่เราชอบนะครับจะใส่เผ็ดหรือจะใส่แบบให้พอดีนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับทุกคนแต่ว่าใส่เยอะนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ประมาณห้าหกหน่วยครับ ตามมาด้วยเกลือนั่นเองครับต้องใส่พอดีนะครับใส่เยอะไปมันก็เค็ม อันตรายเหมือนกันนะครับใส่เกลือเยอะ ผงชูรสหรือว่าผงนัวนั่นเองทุกคนก็ใส่พอดีเหมือนกันนะครับ ใส่หลายก็บ่ดีคือกันครับอันนี้ก็คือผักที่จะแกงนั่นเองทุกคน คือผักกูดงองหรือผักกูดงอเนาะพี่น้องมันมีอยู่ภาคเหนือนะครับ กินตะล่ำครับมันบ่มีรสชาติอย่างอื่นนะครับ แกงก็ได้ยำก็ดีครับ แล้วก็มันสำปะหลังครับ เดี๋ยวจะแกงใส่ด้วยกันครับ มันจะมีรส แซ่บล้ำขนาดครับ <laughs> ถ้ายำก็แห้งคักอยู่ครับทุกคน ค้างหม้อสักระยะหนึ่งตอนนี้ก็คือเริ่มเดือดแล้วนะครับ
กดแล้วพี่น้องเอาใส่ได้เลยเนาะ
ใส่ผักลงไป <laughs> ใส่ให้มันหมดเลย <laughs> กินข้าวอยู่ไร่อยู่นานี่แบบแซ่บเด้ทุกคนมันบ่คือกินอยู่บ้านเนาะ กินอะหยังก็แซ่บมันละต้องล้างให้มันสะอาดเด้ทุกคนบ่แม่นว่าเฮาเด็ดมันบ่ติดต้มอยู่แต่ว่าล้างเพื่อความ มั่นใจหั่นละเนาะ กินสะอาดอยู่สะอาดมันจังดีขนาดกินสะอาดอยู่สะอาดก็ยังมีพยาธิมาเบียดเบียนอยู่เด้
ฟดที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ใกล้จะสุกแล้วมันฟดแล้วมันก็จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันครับกินแต่ผักกินแต่หญ้าแบบนี้ทุกวันนะครับ บ่มีกินจีนกินเนื้อน้ำเขาครับ กินแก่ผักไปวันๆครับ กินวันนี้ยังวันพุก <laughs> เอ้ยเนาะชีวิตเนาะชีวิต พรหมลิขิต หรือว่าชีวิตฉัน ไม่มีทางเลือก
บ่แม่นว่าบ่มีถ้วยถ้วยก็มีอยู่เดะแต่ว่าใส่บางไม้เนี่ยแบบมันเย็นไวแล้วก็กินแบบธรรมชาติ <laughs> ดีกว่าเนาะ มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับกินข้าวเที่ยงเนาะ อ้ายเพิ่นก็แกะเสื้ออยู่เดะหั่น <laughs> ร้อนขนาด <laughs> ซิกแพ็คว่าติ <laughs>
บางอูบางเมืองอูอู ก็ยามนั่งแจ้งเรียกว่าแม่ อืม อืม เวลาแจ้งเอกก็
Là nặng แล้ว
ก็แจ้ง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 มาถึง งาม
บอกความ บอกความยัง อยากให้เราหมด อยากเละทุกอย่าง ให้เลี้ยง
ฝนตกพี่น้อง มื้อแลงแล้วสิเมือบ้านฝนตกเดี๋ยวนี้สิเมือจั่งใดพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เขียวกะจี้สาลีก็เขียวงาม ว้าวฝนตกตกขนาด ฝนตกหนักขนาดครับทุกคนตกทุกวันเลย ทางนั้นตกบ่ครับ ตกอีหลีเนี่ย ตกทีที บ่มีมันสิ เว้นวันเลย ว้าวฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายพี่น้อง แต่ว่าสิเมื่อเฮ็ดจั่งใดล่ะ ฝนตกได้บัดนี้ก็ได้ ฟังพุ่นข้าวโพดนี่ก็ข้าวโพด เนาะมันบ่ค่อยงามมันเป็นดินภูเขาเนาะทุกคน มันบ่คือดินราบเพียงดินที่แบบเป็นที่ลุ่มเนาะ มันบ่ค่อยงามปานใดเดะ ถ้าใส่ข้าวนี่ก็สิงามอยู่พู้นก็เห็นข้าวเขียวๆอยู่พู้นนั่น ไร่ข้าวมันจะงามครับ อันนี้ภาษา ไทยฮ้องว่าน้ำอะหยังครับน้ำปลาไหลหลากแม่นบ่ครับ อ๋อยเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยจะกลับบ้านได้ยังไงวันเนี้ยฝนมันตกเนี่ย จะกลับยังไงดีอะเนี่ย เสื้อฝนก็ไม่ได้เอามาเนี่ย แล้วจะกลับได้ยังไงวะ ฝนมันยิ่งตกหนักอ่ะ ก็เหมือนกับคนกำลังอกหักสร้างงานละ <laughs> ว้าวพูดภูพุ่นบ่เห็นแล้ว ภูเขาสูงๆนั่น ฮ้องว่าภูผาแดงครับ ฟูจิแห่งสมพรก็ว่าได้นะครับ มีเมฆมีหมอกอยู่บนเขาบ่อยๆนะครับช่วงตอนเช้าครับตอน เย็นนะครับ ว้าว เราจะกลับบ้านได้ยังไงวันเนี้ย รถก็เปียก คนก็เปียก พุ่น ฝนตกทั้งพุ่น พุ่น ตกแหงขนาด พุ่นทางกลับบ้านครับ บ้านอยู่ตรงนู้น ข้ามภูเขาลูกนั่นครับ
ฟ้าหลังฝนก็ย่อมสวยงามก็เหมือนกับ ความอดทนพยายามของคนหลังอุปสรรคก็ย่อมได้รับความผลสำเร็จเหมือนกันนะครับ โอ้โหแบบทะเลหมอกสวยงามมากนะครับหลังที่ฝนตกอ่ะอันนี้ก็คือตอนแลงเนาะพี่น้อง อันนั้นก็คือภูผาแดงที่เคยพาบ่าวเอไปฮุดเขานะครับ ย่างไปพูนไกลขนาดครับพี่น้อง ภูเขาที่สูงสุดในสมพรก็ว่าได้นะครับ สวยงามนะครับท่ามกลางธรรมชาติเสียดายที่ทางป่าทำไรมันก็เลยเสียความเป็นธรรมชาติไปอย่างมากนะครับ ฟ้าแจ้งสว่างแล้วครับตอนนี้ก็คือได้เวลาจะกลับบ้านนะครับทุกคน เส้นทางสายนี้ก็คือไปถึงที่เมืองนาแลแล้วก็ ออกทางหลวงน้ำทาได้นะครับพี่น้อง ไปกลับบ้านกันทุกคนตอนนี้ก็คือขี่รถกลับบ้านครับพี่น้อง หลังฝนตกอากาศสดชื่นนะครับเย็นสบายครับ ระหว่างทางกลับบ้านก็จะเจอชาวบ้านกำลังทยอยกันกลับบ้านเหมือนกันนะครับพี่น้องเพราะว่ามันแลงแล้วตอนนี้ก็คือห้าโมงปลายแล้ว ใกล้จะถึงหกโมงแล้วเนาะฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ก็คือบ้านสมพร หวังว่าพี่น้องทุกท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เนาะครับ <laughs> เพราะว่าบ่าวเอเคยมาที่นี่ตลอดนะครับสิ่งใดที่ประเสริฐสิ่งใดที่ล้ำเลิศจงเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องในต่างแดนด้วยนะครับ